สวัสดีครับผม H A K Hut Anurak วันนี้ผมกลับมาอัพคลิปการสอนเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้จะแนะนำเป็นมัดรวมนะครับผมจะมีการฝึกหน้าอกนะครับ ฝึกหัวไหล่และฝึกหลังนะครับ ผมจะเปิดด้วย Incline Dumbbell Chest Press ท่านี้นอกจากได้อกบนนะครับ จะโดนหัวไหล่และหลังแขนทำงานร่วมด้วย เป็นท่า compound นะครับ ฝึกท่าเดียวสามารถได้หลายมัดเลย ผมจะฝึกประมาณ สี่ เซตนะครับ เล่นประมาณ สิบสอง ครั้ง โฟกัสตลอดนะครับ พยายามบีบอกในเน้นๆนะครับผม ไหล่หน้าและหลังแขนจะทำงานร่วมด้วย และมาท่าที่ สอง เป็น Smith Barbell Chest Press ท่านี้หลังแขนกับไหล่หน้าจะทำงานมากขึ้นนะครับ ฝึกทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ประมาณ สิบสอง ครั้ง พักระหว่างเซตประมาณ สอง นาทีนะครับ แล้วมาท่าที่ สาม ผมจะเก็บไหล่ข้างนะครับ เป็น Dumbbell Side Raise ผมพยายามเปิดศอกเกือบสุดนะครับ ไม่งอศอกมากเกินไป และไม่มีการเหวี่ยงนะครับ ใช้น้ำหนักพอดีพอดี ฝึก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สี่ เซต
I'm coming home, I'm coming.
แล้วมาท่าต่อไปเป็นเก็บหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ผมเล่นกับ Pec Deck Reverse Fly เพื่อ control กล้ามเนื้อนะครับ และ movement ที่ถูกต้อง ไม่มีการเหวี่ยงนะครับ อกติดเบาะตลอด ฝึกประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ทั้งหมด สี่ เซต แล้วมาต่อด้วย Dumbbell Front Raise นะครับ สี่ เซตเหมือนกันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ไม่มีการโยกนะครับ ไม่มีการเขย่ง ขึ้นเน้นๆนะครับ บีบโฟกัสที่หัวไหล่นะครับ จะโดนอกบนด้วยนะครับผม แล้วมาปิดด้วยกล้ามเนื้อหลังนะครับ ท่านี้จะโดนหัวไหล่ด้านหลังไปด้วย และโดนปีกด้านบนไปด้วยนะครับ เป็น seated cable row wide grip นะครับ สังเกตนะครับ ผมจะไม่มีการเอนตัวนะครับ ล็อกนะครับ โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วบีบ พยายามดึงบาร์มาที่หน้าอกด้านบนนะครับ ให้โดนปีกด้านบน รอไปเป็น guideline กันดูครับ ขอบคุณครับ